ฝากรัฐบาลใหม่พิจารณาทบทวนวงเงินบัตรคนจนนำค่ารถ750 บาทเข้าไปเพิ่มในวงเงินซื้อของได้ 500-700 บาทก็ยังดีเพราะ300 บาทในปัจจุบัน เดินไปปากซอยก็หมดแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเดือนกันยายน 2568 นี้นะครับทางรัฐบาลก็จะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับประชาชนหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเปราะบางบัตรคนจนรวมไปถึงนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็เป็นผู้สูงอายุอีกด้วยและทางรัฐบาลใหม่นะครับก็จะเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับโดยการออกโครงการคนละครึ่งนะครับคาดว่าจะเริ่มใช้ได้เดือนตุลาคม 2568 นี้นะครับแต่ว่าทางคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ฝากให้รัฐบาลใหม่นะครับพิจารณาทบทวนนำเงินค่ารถนะครับ750 บาทไปใส่ในวงเงินซื้อของจะดีกว่านะครับเพราะว่าคนต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินกันเลยและพรุ่งนี้นะครับผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับเงินจากทางรัฐบาลเช่นเดิมก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละรายการจะมีเงินอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มที่รายการแรกนะครับสำหรับเงินเยียวยาประจำเดือนกันยายน 2568 นี้นะครับพรุ่งนี้ 10 กันยายน 2568 นะครับทางรัฐบาลจะมีการโอนเงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มเปราะบางก็จะมีผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการนะครับมาเริ่มที่รายการแรกนะครับก็จะเป็นเงินช่วยเหลือเด็กเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน 2568 นะครับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบก็จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน 600 บาทนะครับแต่ก็เงินอุดหนุนบุตรนี้นะครับผู้ปกครองท่านใดมีบุตรมากกว่า 1 คนก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับไม่ได้จำกัดว่า 1 ครอบครัวได้เพียง 1 คนไม่ใช่นะครับมีลูกกี่คนอายุไม่เกิน 6 ขวบก็สามารถลงทะเบียนได้หมดนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเงินของผู้พิการก็จะได้รับวันที่ 10 กันยายน 2558 นี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะได้รับไม่เท่ากันแบ่งเป็นแบบขั้นบันไดนะครับสำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยคนพิการจำนวน 800 บาทนะครับแล้วก็ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีอันนี้ก็จะได้เยอะหน่อยนะครับจะได้รับเบี้ยคนพิการจำนวน 1,000 บาทนะครับ และรายการต่อไปนะครับของกลุ่มเปราะบางก็คือเงินของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินตามขั้นบันไดนะครับยังไม่มีการปรับเพิ่มให้นะครับในเดือนตุลาคมนี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นยังได้เท่าเดิมสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็จะได้รับเงินดังต่อไปนี้นะครับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ถึง 69 ปีนะครับจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาทอายุ 70 ถึง 79 ปีจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท และผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองนะครับส่วนความเคลื่อนไหวนะครับการปรับเพิ่มเงินของผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาทแบบถ้วนหน้านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับก็ต้องรอกันอีกยาวนะครับเพราะว่ารัฐบาลตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับแต่ก็หวังนะครับว่ารัฐบาลใหม่จะเข้ามาเสริมมาเติมต่อนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเก่าก็ดำเนินการไปจนถึงขั้นที่ว่าส่งเรื่องนี้ให้หน่วยงานต่างๆพิจารณาแล้วนะครับรอเพียงแค่ครม.อนุมัติเท่านั้นนะครับก็หวังว่ารัฐบาลใหม่จะพิจารณานะครับแม้ว่าจะมีอายุประมาณแค่4 เดือนเท่านั้นนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นเงินของกลุ่มเปราะบาง ต่อไปเป็นเงินของบัตรคนจนนะครับจะมีเงินเข้านะครับวันที่ 16 17 18 นี้ สำหรับเงินนี้นะครับจะเป็นเงินสงเคราะห์สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนเท่านั้นนะครับกลุ่มอื่นจะไม่ได้นะครับโดยจะได้รับตั้งแต่100ไปจนถึง800 บาทตามเดือนเกิดปีเกิดอีกด้วยนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะได้รับไม่เท่ากันซึ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับที่เกิดก่อนวันที่1 กุมภาพันธ์ 2508 ลงไปนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเงิน800 บาททุกคนนะครับอันนี้ย้ำนะครับจะได้รับ800 บาททุกคนที่เกิดก่อน1 กุมภาพันธ์ 2508 แต่ถ้าเกิดเลยมานะครับไม่ว่าจะเป็นกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหาคมก็จะได้รับเงินลดหลั่นกันไปนะครับตั้งแต่700ถึง100 บาทซึ่งตรงนี้เองนะครับทางรัฐบาลก็จะจ่ายตามเดือนเกิดนะครับแต่ว่าไม่น่าจะจ่ายตามเดือนเกิดนะครับใครเกิดปี 08 ก็น่าจะให้ไปเลยนะครับเพราะว่าอายุก็60 ปีเท่ากันต่างกันแค่เดือนเกิดเท่านั้นเองนะครับส่วนวันโอนเงินนะครับก็จะเป็นวันที่ 16 17 และ 18 นะครับแต่ว่าคนที่เกิดนะครับก็ต้องเช็คให้ดีนะครับเพราะว่ารัฐบาลจะโอนเงินไม่เท่ากันสำหรับวันที่ 16 กันยายนนะครับจะโอนให้สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2496 นะครับแล้วก็วันที่ 17 กันยายนจะโอนให้สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2469 ถึง 31 ธันวาคม 2502 แล้วก็วันที่ 18 กันยายนนะครับเป็นวันสุดท้ายจะโอนให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2503 ถึง 31 สิงหาคม 2508 นั่นเองนะครับส่วนเงินโอนนั้นนะครับจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับอันนี้ย้ำกับผู้สูงอายุอีกทีเพราะว่าบางคนนะครับก็ไปผูกหมายเลขพร้อมเพย์กับเลขโทรศัพท์ไว้นะครับอันนั้นใช้ไม่ได้นะครับต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นถึงจะได้รับเงินนะครับซึ่งถ้าหากไม่ได้รับเงินในวันที่ 16 17 18 นะครับทางรัฐบาลก็จะมีการโอนซ้ำอีก 3 ครั้งซึ่งเป็นรอบเก็บตกนะครับสำหรับครั้งแรกก็จะเป็นวันที่ 24 ตุลาคม 258 นะครับครั้งที่ 2 ก็จะเป็นวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 และครั้งสุดท้ายนะครับก็จะโอนให้วันที่ 24 ธันวาคม 2568 ซึ่งถ้าใน 3 ครั้งนี้นะครับผู้สูงอายุไม่ได้รับเงินทางรัฐบาลจะไม่มีการโอนให้อีกแล้วนะครับเงินที่ตกค้างอยู่ก็จะส่งคืนคลังทั้งหมดส่วนข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับรัฐบาลใหม่นี้นะครับก็เตรียมพิจารณาจะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกครั้งนะครับซึ่งทางรัฐบาลใหม่ก็ได้แจ้งข่าวมานะครับว่าอาจจะเริ่มโครงการได้ในเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับซึ่งจากกรณีที่นะครับรัฐบาลอนุทินก็มีแนวคิดที่จะนำโครงการคนละครึ่งกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งนะครับขณะนี้ทางกระทรวงการคลังก็มีความพร้อมที่จะทำโครงการคนละครึ่งได้ทันทีหากมีนโยบายออกมาชัดเจนเพราะขณะนี้ก็มีความพร้อมทั้งในส่วนของระบบงบประมาณและความเหมาะสมต่อสถานการณ์เศรษฐกิจซึ่งการโอนเงินแจกเงินในคนละครึ่งนี้นะครับก็จะกลับไปใช้ในระบบกระเป๋าตังค์เช่นเดิมนะครับก็ใช้ง่ายนะครับทุกคนก็มีอยู่แล้วซึ่งหากได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีก็จะใช้เวลาเตรียมการไม่นานหากนโยบายมีความชัดเจนก็จะมีการสั่งงานใช้เวลาประมาณ 30-45 วันสามารถเริ่มโครงการได้เลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ซึ่งจะตรงกับไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับทั้งนี้กระทรวงการคลังมองว่าการทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบคนละครึ่งเป็นเรื่องที่มีประสิทธิภาพสูงเพราะช่วยได้ทั้ง การลดภาระค่าครองชีพของประชาชนแล้วก็เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยนะครับก็สำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางรัฐบาลใหม่นะครับเตรียมที่จะนำออกมาใช้ก็คือคนละครึ่งนะครับก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเริ่มใช้ได้ในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของบัตรคนจนนะครับทางประชาชนก็ อยากให้รัฐบาลใหม่นะครับพิจารณาปรับวงเงินของเงินค่ารถ750 บาทนำไปเพิ่มในส่วนของวงเงินซื้อของนะครับถ้าเพิ่มเป็น500หรือ700 บาทก็ยังดีนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจก็มีการปรับตัวสูงขึ้นข้าวของก็แพงถ้าเพิ่มเป็น500 700 บาทประชาชนก็จะมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ